Synergy
นำท่านผู้ชมกลับมาที่ลานจอดรถโรงแรมสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์นะครับอยู่ที่ตรงข้ามเรือนจำคลองเปรมลาดยาว ถนนงามวงวานกรุงเทพนะครับชมคู่สามของการถ่ายทอดสด ศึก ดับเบิลยู บี ซี สยามพาราไดซ์เทิดไทยองค์ราชันนะครับไทยพบไทยแล้วนะครับคู่นี้ ต่อยกันที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสิบปอนด์ด้วยกันทั้งคู่แดงนั้นก้องฟ้า ซีพีเฟรชมาร์ทกับศักดิ์สมุทรศักดิ์ประชา นะครับ จากคู่นี้แล้วก็เราจะได้ดูคู่แชมป์ ดับเบิลยู บี ซี Inter ครับคือนกน้อย ซี พี เฟรชมาร์ทเจอกับนักชกจากฝรั่งเศส บาราโทนอเล็กซิสนะครับคู่ต่อจากนี้ถ้าหากว่ามีเวลาพอนะครับ นี่คือคู่สามของการถ่ายทอดสดครับ
มาชมครับ คนนี้เป็นแชมเปี้ยนนะครับ แชมเปี้ยนโลกเยาวชนในรุ่นไลท์ฟลายเวทของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี ครับ ก็ถือว่าเป็นนักชกอีกหนึ่งรายครับ ที่มี โง่เฮงเรียกว่าโง่เฮงมวยครับเดี๋ยวดูทรงมวยครับ เจ้าก้องฟ้า อายุนิดเดียวครับแต่ว่า กระสุบกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนี่ถือว่าสอบผ่านครับก้องฟ้า
แชมป์รุ่นนี้ก็ น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดนะครับไลท์ฟลายเวท
ครับ
หลายท่านอาจจะเอ๊ะ ชื่อแชมป์นี่ รุ่นไหนกันแน่น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ไลท์ฟลายเวทก็หนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับสตรอเวทก็หนึ่งร้อยห้าฟลายเวทก็ หนึ่งร้อยสิบสองซูเปอร์ฟลายเวทก็หนึ่งร้อยสิบห้าแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับ
โอ้ยไทยกับไทยครับแม่ไม่มีเกรงกลัวกันอยู่แล้วครับ ศักดิ์ศรีพอๆกันครับนักชกไทยด้วยกันสนุกทุกครั้งครับไทยพบไทย
มีหลายคู่นะครับที่ต่อยกันได้สนุกสนานมาก นี่เป็นการวัดฝีมือกันครับแล้วก็เป็นการสร้างอนาคตของตัวเองด้วย ใครโชคดีก็จะมีโปรแกรมอย่างต่อเนื่องนะครับ
ครับ โอ้
ยางกันฟันหรืออะไรครับ หรือโอ้รองเท้าครับ
จังหวะผิดนะครับ
รองเท้าครับพื้นรองเท้า พื้นรองเท้าหลุดออกมาเลยครับ ด้านขวามือเนี่ยครับแต่น่าจะมีนะครับน่าจะมีสำรอง น่าจะมีสำรอง โอ้โห นานๆเห็นทีนะครับ ชมผลงานก่อนนะครับกำลังจะสนุกเลยครับ ก้องฟ้ากับศักดิ์สมุทร บังเอิญดูสิครับ แม่เกิดอุบัติเหตุ แล้วจะทำอย่างไรครับเนี่ยต้องเปลี่ยนทั้งคู่หรือโอ้ใช้วิธีนี้เลยครับ
ครับ
มวยไทยมวยไทยวันที่สาม
ครับแหม
ใช้วิธีแก้ไขครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับอ่ะสู้กันต่อครับสู้กันต่อครับยังไม่เปลี่ยนครับ
ครับ
ใช้วิธีแก้ไขครับโดยใช้ผ้าเทปพันเอาไว้ก่อน
ครับแล้วก็อยากจะว่ากันถึงโปรแกรมมวยไทยที่เวทีมวยลุมพินีครับมีทั้งโปรแกรมนัดส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่ครับ โดยโปรโมเตอร์ใหญ่ครับเสี่ยเนาคุณวิรัตวชิระรัตนวงศ์นัดส่งท้ายปีเก่าก็วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับ ก็จัดไว้นิวลูกรักปกรณ์พรสุรินทร์ครับชมกับท็อปเปอร์กอสะเพาทอง คนกรุงเทพพอพวงแก้วครับพบกับบ้านดอนเล็กสิทธิ์บ้านดอน น่าชมครับอังคารที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
ไทยเซ็งนี่ ไทยเซ็ง
ไทยเซ็ง
ไทยเซ็งไทยเซ็งโอ้โหไทยเซ็งโดนใจกันทั่วหน้าร
ถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทยเซ็ง
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไปเกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังบรรเทาด้วยไดฟิลีนไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
เจ็ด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 ร้อยสิบเอ็ดบาท คุ้มครองเจ็ดหมื่น
สมัครง่ายซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบรับทุกรายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
ภาพช้าครับเข้มข้นดุเดือดเลยครับคู่สาม นอกจากฝีมือไทยพบไทยแล้วครับ แม่ดูครับ เกิดอุบัติเหตุครับพื้นรองเท้าหลุดต้องแก้ไขสถานการณ์ครับ เพื่อให้การแข่งขันนั้นดำเนินต่อไปได้แต่ว่าแชมป์ ใส่รองเท้าข้างเดียวครับ
อ้าว
เพราะอีกข้างหนึ่งไม่ถนัดนะครับ เอาแล้วครับต้องฝืนใจสู้ครับ
ทำไมใส่ข้างเดียวอ่ะ
ค่าพื้นรองเท้าไม่ดีครับ
อ๋อมัดแล้ว
ไม่แต่ก็
มัดแล้วมัดแล้ว
มันจะผิดธรรมชาตินะครับมันจะผิดธรรมชาติ
คือมัดมัดจะแข็งกว่าเก่า
ก็ต้องไม่พะวงแล้วนะครับต้องลืมเรื่องรองเท้าไปครับ ต้องลืมเรื่องรองเท้าไปครับ
สงสัยต่อยๆไปเดินไปแล้วเหยียบเปล่าก็ไม่รู้
เป็นไปได้ครับจังหวัดจังหวะฉลับนะครับแต่ตอนนี้ไม่สนครับเครื่องติดแล้วครับก้องฟ้า ซีพีเฟรชมาร์ท
แล้วศักดิ์สมุทรนี่ไม่ใช่มาเล่นๆนะครับนี่มาจริงๆครับมาจริงๆครับยิ่งเห็นแชมป์รองเท้าหลุดด้วยอยากจะเอาให้เข็มขัดหลุดเลยครับ นี่ครับ เอาละครับต้องระวังให้ดีครับแชมป์ อุ่นเครื่องนะครับ รองเท้าไม่ดีก็ต้องลืมไปครับต้องลืมให้ได้ครับไม่งั้นจะกลายเป็นเผาเครื่อง อือหือเอาแล้วครับแชมป์สู้แล้วครับ อืมโอ้ต่อยได้แรงครับต่อยได้แรง เอาละครับ เริ่มจะรู้ทางกันแล้วนะครับ
วันนี้
โอ้ก้องฟ้าก็เดินลุยเลยครับ
ไล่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 
ไล่แล้วครับ
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับก็คุณประภาศรีนนท์นรุเหตกูลจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ด้วยครับ
นี่ครับความความไม่ถนัดนะครับรองเท้า มันอาจจะคับไปหรือว่าแข็งเกินไป
ครับ
ทำให้การเคลื่อนตัวนั้น ทำได้ยากครับ control ขาตัวเองลำบาก
แล้วก็มวยสยามรายวันด้วยครับวันนี้
อะไรครับ
อ้าว เราเห็นแต่เคยโพกผ้าที่อื่นตัวนี้มาโพกผ้าข้างล่างโพกผ้าที่เท้า
ต่อไปต้องเตรียมนะครับต้องเตรียมอะไรครับเตรียมสำรองมาโดนตุ้ยแล้วครับศักดิ์สมุทร หน้ากองฟ้าวันนี้ เอาจริงครับ นี่ไม่ใช่อุ่นเครื่องแล้วนะครับเอาจริงเลยครับ เข้าเข้าสามเหลี่ยมแล้วหลุดมาได้ นะครับ ก็กลายเป็นไทยพบไทยที่สนุกนะครับ ก้องฟ้านั้นดีกรีแชมป์นะครับ แชมป์เยาวชนรุ่นไลฟ์ฟลายครับร้อยแปด โอ้โห สายหมัดนี้ ต้องกันเชียงหนีแล้วครับศักดิ์สมุทร
คำตอบคือ สถานการณ์กดดัน เหงื่ออาจยิ่งมาก กลิ่นอาจแรงขึ้น มี Radio for Men Stress Protect มี Zinc Complex ช่วยปกป้องและระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ ใหม่ Sensitive Protect ไม่มีสารเคมีทำร้ายผิว
Starts with you.
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ขอซาร่าแผงหนึ่งค่ะ
ผมขอซาร่าขวดหนึ่งด้วยครับ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
มีวินัยเคารพป้ายสัญญาณจราจร มีน้ำใจให้กันบนท้องถนน ข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือสะพานลอย ตัวอย่างดีๆ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติ
มีวินัย จิตสำนึกที่ดี ความปลอดภัยก็จะมา
หยุดการกระทำที่ผิดกฎจราจร ไม่ขับเร็ว ไม่ตัดหน้า ไม่ฝ่าไฟแดง
คนกรุงรักษาวินัยจราจรสร้างมหานครแห่งความปลอดภัย ยังมีคนห่วงใยคุณและอยากให้คุณปลอดภัย เราเองก็เช่นกัน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ
ผลงานในยกที่แล้วนะครับ การอุ่นเครื่องของก้องฟ้า ซีพีเฟรชมาร์ทกางเกงขาวแถบแดงนะครับกับศักดิ์สมุทรศักดิ์ประชา คู่สามของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ครับโปรแกรมถ่ายทอดสดงานแรกในปีใหม่ของช่องเจ็ดสีนะครับวันที่สามมกราคมนะครับ ที่เวทีมวยชั่วคราวสวนปาล์มฟานกเอ้าโอ้โห ไปโต้เลยครับ
อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กรรมการจับเลยครับ
โอ้โหนี่
โอ้ต่อยไม่ยั้งนะครับศักดิ์สมุทรไม่ได้โต้เลยครับสุดท้ายกรรมการจับแพ้นะครับ จับแพ้เลยครับ ดูนะครับขึ้นมาก็โดนหนักเลยครับ ทั้งชุดครับทั้งขวาทั้งซ้าย สุดท้าย ถูกจับแพ้นะครับ ก็หมายความว่าก้องฟ้า ซีพีเฟรชมาร์ทครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์ไปในที่สุดนะครับ นี่เป็นคู่สามของการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับศึก ดับเบิลยู บี ซี สยามพาราไดซ์เทิดไทยองค์ราชันครับ เอาละครับผู้สนับสนุนเชิญเลยครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว